สวัสดีครับครูซุปครับผม
สวัสดีครับครูแอ๊ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เจอกับผมครูแอ๊ะ
และผมครูซุปครับผม
อ่านะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนกันในเรื่องของ <coughs> โอ้ย
ไม่สบายใช่ไหมครับ
โดนฉีดวัคซีนมาหนึ่งเข็มนะครับ ก็มีอาการนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรหายละ
ครับผม
นะครับอ่ะทีนี้นะครับ เราก็จะมาร้องโน้ตกัน
ใช่ครับ
ในบทเพลงเป็นทำนองเพลงนะครับ เพลงอะไรครับครูซุป
เพลงช้างครับผม
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะร้องให้ฟังก่อนนะครูซุปลองขึ้นคอร์ดมาดูหน่อยสิช้างอ่ะโอเค เดี๋ยวครูแอ๊จะร้องให้ฟังจนจบก่อนนะครับอ่ะลองดูนะครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเขาเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเขาเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวอ่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาร้องกันเป็นตัวโน้ตตัวโน้ตไปละ
ใช่
นะครับเปลี่ยนจากคำว่าช้างก็เป็นโน้ตตัวซอน
ใช่
นะครับนะครับอ่าทีนี้ลองฟังช้าๆทีละท่อนเนาะนะครับท่อนแรกก็คืออ่าคุณซุปลองขึ้นคอร์ดครับตัวแรกซอนนะครับอ้าวซอนซอนซอนอ่านี่คือท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองซอนมีเลมีซอนโดนี่ก็ท่อนที่สองนะท่อนที่สามซอนมีเลมีโดเลอ่าท่อนที่สามนะครับท่อนที่สามท่อนที่สี่โดลาโดโดลาซอนโดโดลาโดโดลาซอนโดท่อนที่สี่กับท่อนที่ห้าเนี่ยมันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่องได้เลยส่วนท่อนท่อนสุดท้ายนะครับซอนลาซอนมีเลโดอ่านี่คือจบเป็นอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวลองฟังรวมอีกรอบหนึ่งนะฮะรวมอ่าทั้งเพลงเลยนะสามสี่ซอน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 มีเรมีซอนโดซอนมีเรมีโดเลโดลาโดโดลาซอนโดโดลาโดโดลาซอนโดซอนลาซอนมีเลโด อ่าน่าจะได้เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปฝึกซ้อมร้องดูแต่ต้องร้องทีละท่อนนะ
ใช่ครับ
นะถ้าร้องรวมเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงเอานะครับอ่า
ฝึกร้องทีละท่อนก่อน
ฝึกร้องทีละท่อนแล้วค่อยรวมเนาะ
ให้มันคล่องเนาะให้มันคล่องให้มันได้แล้วก็เรา
อ่า
มาร้องรวมทีเดียว
โอเค
อ่า
นะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราบ๊ายบายไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ